ครับผมก็สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้อง ชาว YouTube แล้วก็เพจ Facebook ครับผมมื้อนี้นะครับ ช่องอินไซด์ ไทบ้านนะครับสิพามารีวิวนะครับนี่ฝนตกๆพี่น้อง มารีวิว ไม้คุบเขียดครับผม เนาะไม้คุบเขียดนะครับ ของผมก็สิ คิด ดัดแปลงมาเรื่อยๆพี่น้องนะครับ จากขวดก็มาเป็นกระป๋องแบบนี้แหละนะครับ นี่ผมก็พาเข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่ cable tie นะครับ นี่หัดไว้สี่มุมจังซี่เนาะ พอดีนะครับก็คือว่า อืม นะครับ เปิดปิดได้ครับผม เปิดปิดได้ อ่าเปิดปิดได้เด้อพี่น้องเด้อ เวลาเทเขียดเนี่ย นะครับ จะเทได้สบายเลยนี่นะครับ อ่าถ้าเราใส่ขวดนะครับ ปากมันสิน้อยคือจะขวดจังซี่เนาะ เวลาที่เขียดง่อมครับผมเขียดมันสิง่อมเนาะมันสิตายเร็วนะครับสำหรับความคิดผมนะ เออฝนก็ตกลงมาแล้วเดี๋ยวจังใดเราไปคุบเขียด มื้อแลงนำกันครับผมว่าจะเป็นจังใดฝนเริ่มแห้งแล้วนะครับมื้อนี้มารีวิวให้เบิ่งนะครับ นะเพื่อเป็นไอเดียเพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับใครที่มักหาอยู่หากินแล้ว เออนะครับ เพื่อเป็นไอเดียนะครับนะใส่ลวด ลวดจะกอไว้นี่อันเดียวครับผมจะเอากอไว้อันเดียวนี่ นะประมาณนี้ครับผมแล้วก็เป็นลวดพันไว้ เอาเดี๋ยวมื้อแลงไปคุบให้เบิ่งครับผม
ครับผมนี่เนาะครับก็สิ มาคุบให้เบิ่งครับผมน่าได้แล้วนะครับ ผมก็คุบมาได้หลายตัวแล้วนะครับ ข้อดีของผมก็นี่แหละครับเทใส่ถุงง่ายครับผมอ่า คุบให้เบิ่งตัวเดียว เออก็สิได้โอ้หลายเติบครับผมขี่รถไต่เนาะ อืม ใส่แบบว่ารวดเร็วนะครับ แป๊บเดียวก็สิได้ห้าสิบหกสิบตัวครับผมพอได้ใส่เบ็ดเลย เนาะ อ่าก็เทใส่ง่ายแบบนี้แหละครับนี่ ผมบ่มีมือถ่ายก็ใส่มือเดียวครับผมเปิดใส่เกือบแม่นเหี่ยเบิด <laughs> เอานะครับรีวิวประมาณนี้เนาะครับไอเดียจากผมนะครับกระป๋องขนมเอามาลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ ได้ประมาณนี้นะครับเปิดง่าย อ่าเขียดบ่งอมครับผมโดดดี เวลาเราไปใส่เบ็ดเนี่ย เพราะว่าผมเคยลองใส่ตอนนั้น ใส่ขวดเบิ่งมัน เขียดงอมครับผมเวลาเราออกเราเขย่าเขย่าเขย่าออกนี่โอ้ มัน มันงอมเนาะเออเอาลองเบิ่งครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม